สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเจนะคะ คือผัดกะเพราเห็ดออรินจินะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยนะคะ ซอสเห็ดหอมนะคะ เราใช้อยู่สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ รสเห็ดหอมนะคะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ กะเพราก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ อันนี้ใส่ประมาณสองกำมือนะคะ เพราะต้นที่บ้านมันเยอะค่ะ ก็ใส่เยอะหน่อยตามชอบเราค่ะ เห็ดออรินจิสองดอกใหญ่นะคะ ก็ชั่งแล้วก็อยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบกรัมนะคะ พริกเราใช้อยู่ทั้งหมดแปดเม็ดนะคะ สลับสีแดงส้มนะคะ ตามชอบนะคะ เราจะไปโขลกแค่บุบๆนะคะ จะไม่ให้เผ็ดเกินไปนะคะ เน้นให้มีชิ้นสีสันเขาจะได้สวยนะคะ จะได้น่าทานนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็โขลกพริกก่อนนะคะ เราจะไม่เน้นเผ็ดมากนะคะ โขลกแค่พอบุบ จะโขลกประมาณนี้นะคะ ให้มีสีสันหน่อยนะ จะไม่ให้ละเอียดมากนะคะ เวลาผัดจะได้มีสีของพริกสวยๆด้วยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นเห็ดออรินจิเราเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ชิ้นก็ตามชอบเราเลยนะคะ หั่นสองดอกเห็ดนี่ก็ได้เยอะแล้วเนี่ยค่ะ ได้ตั้งเยอะเลย อ่ะ เราไปผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ นิดหน่อย จากนั้นเราก็ใส่พริกเริ่มหอมก็ใส่เห็ด ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยน้ำเขาเห็ดก็จะออกอีกนิดนึง เพื่อไม่ให้กระทะแห้งเกินนะคะ เห็ดเราจะได้ไม่เหนียวด้วย เราก็ใส่ซอสเลย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสเห็ดหอม น้ำตาล ชิมรส เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ในการผัดเห็ดนะคะ น้ำตาลนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่เราก็ทานมีหวานนิดหน่อย ตามสไตล์ของเรานะคะ แต่อันนี้เป็นเมนูเจก็เลยไม่ได้ใส่ กระเทียมนะคะ ไม่ได้ใส่กระเทียมไม่ได้ใส่น้ำปลา ผัดให้เห็ดเราเริ่มนิ่มหน่อยนะคะ เห็ดเริ่มสุกก็ค่อยใส่กะเพรา เมื่อเราชิมรสได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นใส่กะเพราเลยนะคะ ใส่กะเพราเลย วันนี้ผัดกะเพราจริงๆ กะเพราเยอะ เราจะผัดแห้งหน่อยนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราเราปิด ปิดแก๊สเลย ให้ดูสีสันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราเห็ดออรินจินะคะ เป็นเมนูเจนะคะ วันนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ